วันนี้อองทำยำหน่อไม้ใส่น้ำปู แล้วก็มีผักหมูแดดเดียวทอด ผลไม้ข้าวเหนียวจ้า แซ่บๆจ้า มาทานด้วยกันนะจ้า น่าทานไหมจ๊ะ
เลยทำหมูปิ้ง หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วก็เสียบไม้ไว้วันนี้นะคะ วันนี้เสียบไม้ หมูปิ้งนมสดใส่กะทิ นี่จ้า เดี๋ยวเราจะไปย่างกัน หมักไว้ก่อน อีก1วันให้มันนุ่มๆเลยจ้า 5 เดือนแล้วนะคะทุกคน นี่จ้า happy มาก
สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่อองเย่ทุกคนวันนี้อองก็จะไปเอารถบ้านของอองนะคะ รถ camping van ของอองนั่นเอง หลังจากที่เราจะฝากไว้ทุกปีนะคะ ที่ garage ก็คือมันเป็นแบบว่าโรงเก็บรถบ้านใหญ่มาก เป็น โรงตรงเนี้ยโรงเก็บรถบ้านตรงเนี้ยเป็น เจ้าของเขาเป็นหัวหน้าเก่าที่ทำงานของออง ร้านอาหารที่อองเคยทำงานนะคะ ก็เอาไปฝากไว้ที่เขาแต่แล้วเราก็เสียรายปี แล้วทุกปีนะคะ พอจะเข้าช่วงซัมเมอร์เราก็ต้องไปเอารถของเรามา แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่เราไปเอาช้าที่สุด เพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาจากสตาวางเกอร์ เราไปอยู่ที่สตาวางเกอร์มา แล้วก็เราเพิ่งย้ายกลับมาแถวบ้านเรา ฉะนั้นเราก็เลยบอกหัวหน้าว่าฉันขอฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเอา ซึ่งนางก็ nice มาก นางก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย เออ นางก็คงต้อง nice อะเพราะว่าอองทำอะไรให้นางไว้เยอะมากๆก่อนหน้านี้ <laughs> ใช่ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเอารถบ้านรถ camping van ของเรานะคะทุกคน ก็ช่วงนี้อากาศเริ่มดีแล้ว summer แล้ว เราก็จะได้ขับไปเที่ยวไป camping
แท้แดทุกคนเราไปเอารถบ้านเรามาแล้วจ้า รถบ้านสุดน่ารักของเรานะจ๊ะ คือคันนี้รักมาก นี่จ้าไปเอามาแล้วแท้แด
คนอองแค่อยากจะมาอวดทุกคนว่าอองเก่งมาก ตอนนี้อองท้องได้5เดือนจะ6เดือนนะคะ อองก็บ้านอองอยู่ตรงนู้นนะคะ อองก็เดิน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 แล้วก็ ขึ้นมาตรงที่ชันๆตรงนั้นนะคะ เดินขึ้นมาตรงนี้ แล้วอองก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆจนสุด เขาลูกนั้นนะคะ เพื่อที่จะเดินกลับบ้าน ของออง คืออองภูมิใจมาก อองมาคนเดียวนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของออง ตั้งแต่อยู่นอร์เวย์มา แล้วอองมาเดินขึ้นเขาคนเดียว หลายคนอาจจะถามว่าทำไมอองมาเดินขึ้นเขาคนเดียว คุณสามีของอองนะคะ กลับไปเคลียร์งานออฟฟิศนะคะ ที่สว่างเกอร์ออฟฟิศน้ำมันนะคะ ก็ นางยังเคลียร์งานยังไม่เสร็จนะคะ อองก็ภูมิใจในตัวเองมากทุกคน อองไม่เคยมาเดินไกลคนเดียวขนาดนี้ ปกติถ้าอองเดินคนเดียวอ่ะ อองก็จะเดินแค่แถวหมู่บ้าน ข้างล่าง แต่ตอนนี้คืออองอ่ะ เดินขึ้นมาตรงทางชันๆ อองเดินขึ้นมาตรงทางชันๆตรงนั้นคนเดียว แล้วก็
เดินออกกำลังกาย แล้วท้องอองอ่ะก็เริ่มใหญ่แล้วนะทุกคน คือมัน5 เดือนกว่าแล้วเนาะมันจะ6 เดือนละ แล้วอองอ่ะก็สามารถเดินขึ้นเขาชันๆได้ โดย <laughs> ที่หอบลูกขึ้นมา คือถ้าเป็นคนไทยอ่ะเขาก็คงแบบ ถ้าอยู่เมืองไทยคงทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ที่นี่นะคะ หมอเขาก็แนะนำให้ออกเดินออกกำลังกาย เอาที่ตัวเองไหวก็คืออองไม่หักโหมมาก เดินไปถ้าอองเหนื่อยอองก็พัก แล้วถ้าอองไม่เหนื่อยอองก็เดินต่อ คือแบบชิวๆอ่ะทุกคนไม่เร่งรีบ แล้วก็ไม่บีบบังคับตัวเองมาก แล้วอองก็ขึ้นมาได้อ่ะทุกคน แล้วเราก็ต้องเดินไปสุดตรงนู้นเลยนะ แล้วที่ที่ออนมาจากตรงนู้นเลยนะ คืออองภูมิใจมากที่อองทำได้ ที่แรกอ่ะอองก็ว่าอองจะไม่ขึ้น เขาลูกนี้มันอยู่ข้างหลังบ้านออง แล้วก็แบบช่วงนี้อาจจะบวมๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าบำรุงอะไรเยอะมากๆ เพื่อลูกอะเนาะ ทีแรกอะอองก็ไม่คิดว่าอองจะขึ้นมา แต่อองก็ได้ยินคนเขาบอกว่า อะไรที่เรายังไม่เคยทำอะแล้วเรารู้สึกว่าแบบลองเอาชนะใจตัวเองดูอะไรเงี้ย ก็เลยลองเดินขึ้นมาเรื่อยๆ จนมาถึง แล้วพอมาถึงแล้วอะถ้าจะเดินกลับทางเดิมอะมันก็รู้สึกว่ามันจะง่ายเกินไป <laughs> อองก็เลยจะกลับไปทางอีกทางหนึ่งนะคะทุกคน ภูมิใจมาก มาเดินขึ้นเขาคนเดียว คนเดียวจริงๆ ไม่ใช่คนเดียวสิ นี่ไง อีกคนหนึ่ง โอเค แล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ทีแรกว่าจะไม่อัดคลิปนะทุกคน แต่ก็แค่อยากมาแชร์ประสบการณ์ ช่วงนี้อาจจะบวมหน่อยนะทุกคน ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงบวม ก็อย่างทุกคนรู้แหละ อองท้องจ้า ดูวิวช่วงซัมเมอร์นะทุกคน เขาหลังบ้านออง นี่คือเมืองที่อองอยู่นะคะ เป็นเมืองเล็กๆทุกคน เมืองเล็กๆ แต่วิวร้อยล้านมาก มีบางเวลานะทุกคน คืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าอองกลับไปอยู่ไทยอ่ะ6 เดือนใช่ไหม แล้วตอนที่อองอยู่ไทยอ่ะ ก็อยู่กับพ่อกับแม่ กับหลานกับพี่สาวอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวของอองคือครอบครัวอบอุ่น เราอยู่ด้วยกันเราไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ย คืออยู่ด้วยกันตลอด แล้วพออองกลับมาที่นอร์เวย์ อองก็อยู่กับคุณสา แต่เวลาคุณสาลงทะเลไปที่บ่อน้ำมันนะคะ อองก็จะเหงาอ่ะ เพราะว่าเรามาจากครอบครัวที่แบบว่า คือเราสนิทกันมากๆ ไปไหนไปด้วยกัน คือครอบครัวใหญ่อ่ะ แล้วมันคือมันดีอ่ะ แต่พอเราต้องมาย้ายมาอยู่ที่เนี่ย ทุกคนอ่ะดู มันก็จะมีป่า มีธรรมชาติ แล้วพอสามีไม่อยู่ มันก็จะเหงาเหงาหน่อยนะ ไม่มีใคร อองอะ เลิกคบคนไทยไปนานมากนะทุกคน ปวดหัวเรื่องดราม่า ขี้เกียจใส่หน้ากาก ไม่อยาก fake คือคนที่เนี่ย มันต้องแบบ อย่างที่ทุกคนรู้ ใครที่มาอยู่ที่เนี่ยก็จะเข้าใจ เจอหน้าอีกแบบหนึ่ง ลับหลังอีกแบบหนึ่ง แบบนั้นอองไม่ชอบนะคะ อองเป็นคนที่แบบว่า ตรงๆ มีอะไรไม่ชอบอองก็พูด แล้วถ้าพูดมาไม่เข้าหูอองก็ไม่คบ เพราะว่าชีวิตอองที่อองอยู่ที่เนี่ย คืออองมาอยู่กับคุณสามี แล้วอองมีสามีที่ดีมากที่ ดูแลอองรักออง สามีอองอะไม่เหมือนกับฝรั่งคนอื่นนะทุกคน 99.99% อะ คะแนนเต็มอองให้สามีอองเลย 100% คือเป็นฝรั่งที่ดีมากๆ ไม่งั้นอองคง ออกจากครอบครัวใหญ่ๆของอองที่เมืองไทย เพื่อที่จะย้ายมาใช้ชีวิตกับเขา ที่นี่ไม่ได้ นะคะ
วันนี้นะคะทุกคนอองก็จะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลกันค่ะ summer แบบนี้อากาศดีๆแบบนี้นะคะ ร้อนมากๆ เราก็จะไปเที่ยวทะเลกันนะคะทุกคน นี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะไปเที่ยวทะเลกันจ้า อากาศดีมากเลย Summer in Norway
ก่อนที่เราจะไปนั่งริมทะเลทุกคนเรามาซื้อซูชินะคะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน นี่เป็น Camping นะคะ เสียดายเราไม่ได้เอารถบ้านลงมา วันนี้เรามาแบบว่า one day trip ขับรถมาเล่นๆชิวๆโอ้ summer ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ
เราจะมาปิกนิกกันนะคะ วันนี้ไม่มีคนเลยจ้า วันนี้มันยังไม่ถึงวันหยุดยังไม่ถึงวันอะไรนะ เราว่างงานกันเราก็เลยแบบว่ามาได้แบบสบายๆค่ะทุกคนมาปิกนิกกันค่ะ นี่คุณสามีทำอาหารนอร์เวย์นะคะ เป็น อาหารนอร์เวย์ที่แปลกๆ มีอะไรไม่รู้แล้วก็ใส่ chili jelly นี่จ้า chili ที่สามีทำเมื่อวาน นางก็จะกินกับมายองเนสแบบนี้ แล้วก็ขนมปังนะจ๊ะ นางบอกอร่อยมาก อองชิมไปแล้วหนึ่งคำ อร่อยมากจ้า เก็บไว้กินคนเดียวเถอะนะจ๊ะ <laughs> อยากกินอะไรแซ่บๆ จัดส้มตำซาลามี่ แล้วก็ ผัดหมี่ ใส่ไข่ใส่ผัก แล้วก็ใส่อะไรมั่วๆ <laughs> แล้วก็ <laughs> ตามด้วยสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ช่วงนี้หวานมาก ช่วงซัมเมอร์เป็นสตรอเบอรี่ของนอร์เวย์ สตรอเบอรี่ของนอร์เวย์คือมันหวานมากทุกคนแล้วหอมมาก คืออร่อยกว่าสตรอเบอรี่ที่มาจากประเทศอื่น พูดไปน้ำลายไหลไปนะจ๊ะ นี่จ้า อาหารเย็นก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ทานง่ายๆจ้า มีแม่ติดหวานมาก ชอบกินอะไรหวานๆ
ให้คุณสามีไปซื้อเค้กมาให้นะคะ อยากกินเค้กมาก วันนี้ทำข้าวมันไก่นะคะทุกคน น้ำจิ้มแซ่บๆข้าวมันไก่เลยจ้า ทุกคน season แห่งการ ไป Camping กลับมาแล้วนะจ๊ะ คือเราใช้น้อยมากจริงๆ รถบ้านของเรา นี่เดือน 7แล้ว เราเพิ่งจะออกทัวร์กันครั้งแรกกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้องจะพาทุกคนไปเที่ยวกับรถบ้านของเรา อากาศดี ตอนนี้เรารอเรือข้ามฟากเพื่อที่เราจะไปฝั่งนู้นนะจ๊ะ เรือมาแล้วค่ะทุกคน เรือข้ามฟากเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะคะ ไปกันจ้าทุกคน นู่นนะจ้าที่เราจะไป รถบ้านรถเราแล้วเราอยู่บนเรือข้ามฟากเราจะไปตรงนั้นกันนะคะ นี่นะคะคือ Camping ที่เรามาพักวันนี้ทุกคน จอดอย่างเงี้ยวันละ400 โครนนะคะ ก็ประมาณ 1,500 บาท ก็คือจอดอย่างเงี้ย ต่อให้คุณจะมากี่โมงก็ต้องเสียราคานี้นะคะทุกคนหิวข้าวมาก ไม่รู้จะกินอะไรมีมาม่า ง่ายสุดก็คือจะต้มมาม่านะคะ หิวข้าว เพราะว่าจะไปซื้อขนมร้านไหนร้านไหนก็ไม่มีขนมขายก็เลย มาถึง Camping ก็ต้มมาม่ายังไม่ได้จัดของเลยนะทุกคนแต่ให้ดูวิว วิวดีมาก คือยังไม่ได้จัดแต่ง ในรถบ้านเลย เสร็จแล้วค่ะ ต้มมาม่า ดู YouTube ชิลๆ บนรถบ้าน กินเสร็จอองก็จะจัดของเข้าที่เข้าทางนะคะ ตอนนี้ก็ รกๆนิดนึงนะทุกคนยังไม่สวยเลยนะ ทุกคนเรากำลังจะนั่งร้านอาหารริมทะเลนะจ๊ะ ใกล้ๆกับ Camping ที่เราพักเลย ร้านอาหารริมทะเลตรงนั้นเราจะไปนั่งร้านอาหารคาเฟ่กัน บ้านสไตล์ Norwegian ของแท้นะทุกคนต้องมีต้นไม้บนหลังคาแบบนั้นนะคะ ถึงแล้วค่ะร้านอาหารริมทะเลนะคะ ก็จะมี อาหารแล้วก็มีขนมแล้วก็มี ไอศครีมนะคะโอ้นานมากเลยอองไม่ได้มาที่นี่ นี่เขาปรับเปลี่ยนใหม่นะเขาเปลี่ยนเจ้าของเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน สมัยก่อนก็คือแบบว่าคูชเลมากก็คือแบบว่าน่ารักมากเลยนะคะร้านนี้ วิวสุดยอดนะคะ ช่วงซัมเมอร์ที่นอร์เวย์ อากาศดีมาก และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านอาหารเล็กๆนะคะ อยู่ริมทะเลเลยทุกคน อากาศดีบริสุทธิ์ หายใจโล่งสบาย <laughs> อุ๊ย ทุกคนซาวน่าตรงนั้นมีคนเล่นน้ำด้วยเห็นไหม มีควันออกด้วย เรือลำนั้นได้ปลาเยอะมาก ถ้าเรือลำไหนนะคะ ตกปลาแล้วได้ปลาเยอะนะ นกมันก็จะไปลุมแบบนั้นเลย <laughs> เพราะว่าเขาทิ้งแบบไส้ทิ้งหัวทิ้งอะไรนะคะ เขาตัดตัดตัดแล้วก็ทิ้ง โอ้โห ได้เยอะนะน่ะ
นกลุมใหญ่เลยอองเคยขึ้นไปข้างบนนั้นแล้วบนเขาลูกนั้น นี่นะคะ อองเคยเดินขึ้นไปข้างบนตรงนั้น แล้วก็ไปใส่ชุดนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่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 แล้วก็ไปใส่ชุดล้านนานะคะ ถ่ายรูปข้างบนนั้นเลย เขาลูกนี้เลย สูงอยู่เหมือนกันนะจ๊ะทุกคน ข้างบนนู่นเลยที่เราเดินขึ้นไปแล้วก็ใส่ชุดล้านนาถ่ายรูปนะคะ นี่นะคะเราก็กลับมาที่ Camping ของเราแล้วจากที่เราไปเดินเล่นแล้วก็ไปริมทะเลมานะคะ ไปนั่งชิลร้านอาหารริมทะเลมา ก็ไปกินวัฟเฟิลแล้วก็กินขนมดื่มน้ำนิดๆหน่อยๆนะคะ นั่งเมาท์มอยนะนั่งคุยกันเพราะว่าเพื่อนคุณสามีมาเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้ เราก็จะอยู่ที่นี่หนึ่งคืน หลังจากนั้นเราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนจะบอกว่าที่เนี่ย Camping แบบเนี้ย จากปีแรก ๆ ที่อองมา Camping แล้วก็ซื้อรถ Camping อ่ะ มันจะอยู่ราคาประมาณ200-300ไม่เกินนี้โครนนะคะ ต่อคืน แล้วก็ตอนเนี้ยค่า Camping อ่ะ ต่อคืนคือแพงมากๆ คืนละ400กว่าโครน ถ้าใช้ไฟใช้น้ำก็บวกไปอีก50โครนนะคะ ก็เราจ่ายไปประมาณ450หรือ400นี่แหละ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องถามคุณสามีอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือแบบว่าประมาณ1,500 1,600แล้วอองกับคุณสามีมากันประมาณช่วง6โมงนะคะ แล้วพรุ่งนี้เที่ยงเราต้อง check out คือคุณจะมากี่โมงก็ตามคุณต้อง check out ตอนเที่ยงนะคะ <laughs> แล้วก็คือการมา Camping อ่ะ มันก็สนุกนะ แต่รู้สึกว่าแบบช่วงนี้แบบ oh my god ทำไมมันแพงกว่าช่วงสมัยก่อน สมัยก่อนนี่คือแบบมา Camping แต่ถ้าเราคิดอีกแง่หนึ่งก็คือนอนโรงแรมมันก็เสียแพงกว่า มันก็เสียแบบคืนนึงก็3-4พันโครนอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่คือแบบว่าเรามาเที่ยวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มา enjoy แต่องรู้สึกว่าปีเนี้ยแพงกว่าทุกๆปี แล้วก็หลังจากที่มีโควิดอ่ะ สถานที่ Camping อะไรอย่างเงี้ยก็ up ราคาขึ้นแบบเยอะมากเลยนะทุกคน บางที่อ่ะที่เราไปแบบว่าในเมืองในออสโลในอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นไปถึง500-600โครน ซึ่งออนรู้สึกว่าแบบโห มันราคาค่อนข้างสูงมากๆนะตอนนี้สำหรับราคา Camping ซึ่ง Camping อ่ะมันต้องแบบว่าเป็นราคาที่แบบว่าน่ารักน่ารักเนาะทุกคน แต่อองก็คิดว่าแบบมันพุ่งไปเยอะมากๆ นั่นแหละทุกคน ก็กลับมาถึง Camping แล้วแล้วก็เมาท์มอยนิดนึงก่อนที่จะไปอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำ Camping ตรงนี้นะคะ ก็คืออาบน้ำฟรี แต่บาง Camping อ่ะเออลืมพูดไป บาง Camping อ่ะเราต้องเสีย ตังค่าอาบน้ำ ก็คือแบบว่าต้องหยอดเหรียญนะคะ อาบน้ำแบบหยอดเหรียญอ่ะก็ประมาณอาบน้ำต่อครั้งนะ ไม่รู้ปีนี้เท่าไหร่นะ แต่ ปกติอะเพราะปีนี้เป็นครั้งแรกที่ออกมา Camping ปกติอะก็คือแบบว่า10 โครน10 โครนได้ประมาณสัก3 นาที 3-4 นาทีประมาณเนี้ย ไม่เยอะมาก ก็คือต้องรีบสุดๆอะเออ ก็คือต้องถ้าเวลาจะสระผมอะก็ต้อง20 โครนนะคะ แต่ ปีนี้อองผมสั้นเนาะก็คงสะดวก <laughs> คงเร็วขึ้น เวลามา Camping ก็อาบน้ำได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอองกับคุณสามีอาบน้ำทุกวันตอนเช้าตอนเย็น <laughs> ฝรั่งคนอื่นเขาไม่อาบน้ำกันนะทุกคนแบบว่า เป็นอาทิตย์อะเขาอาบน้ำครั้งหนึ่งหรือว่า3-4 วันอาบน้ำครั้งหนึ่งแต่อองกับคุณสามีคืออาบน้ำกันบ่อยมากๆ แล้วก็เปลืองมาก สามีอองไม่ใช่ฝรั่งนะคะสามีอองเป็นคนไทย <laughs> คือนางอะอาบน้ำเหมือนคนไทยเลย ต่อให้อากาศจะติดลบหรืออะไรก็ตามนางอาบน้ำวันละ2 ถึง 3 ครั้ง คือนางเป็นคนสะอาดแล้วก็เป็นคนมีระเบียบมาก สมัยก่อนก่อนที่องจะย้ายไปอยู่นอร์เวย์อะเออ ก็มีแบบว่าพวกป้าๆอองอะที่เขาได้สามีต่างชาติอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยตายฝรั่งมันสกปรกมันไม่ค่อยอาบน้ำอะไรเงี้ยอองก็แบบอุ้ยกลัวจังเลย <laughs> แต่พอเจอสามีอะไรเงี้ย สามีแตกต่างจากฝรั่งคนอื่นมาก เพราะนางชอบอาบน้ำแล้วนางเป็นคนสะอาด นางตัวหอมไม่ใช่เหมือนฝรั่งแบบโหบางคนนี่ทุกคนบอกเลยว่าเวลาเราไปเจอที่ร้านค้าหรือไปเจออะไรเงี้ยตัวเหม็นมากเหม็นเหงื่อเหม็นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ค่อยอาบน้ำต่อให้จะ summer หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยอาบน้ำสระผมกัน เออ ไม่รู้ทำไมช่วง summer อ่ะก็ยังวันเว้นวันเลยอะไม่ได้แบบว่าจะอาบตลอดหรือว่าบางที2-3 วันอาบครั้งอะไรอย่างเงี้ย หลังจากประสบการณ์ที่ทำงานกับฝรั่งนะ ซึ่งบางครั้งอะอองไปทำงานอะอองตัวหอมอองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามว่าใช้น้ำหอมอะไรทำไมหอมจังทำนู่นทำนี่อะไรยังไงอะไรเงี้ยอองก็จะบอกเขาว่าแบบเออ อาบน้ำตอนเช้าทุกวันก่อนมาทำงาน แล้วก็ กลับไปบ้านก็อาบน้ำสระผมอะไรเงี้ยเออทำไมถึงผมสวยจังอะไรเงี้ยทุกวันแล้วเขาก็แบบ ช็อกกันว่าแบบอุ้ยเธออาบน้ำทุกวันเหรอวันละ2 ครั้งเหรออะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งสำหรับบ้านเราอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ฝรั่งอ่ะเขา Amazing เรื่องแบบนี้มาก <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวอองจะไป พักผ่อน enjoy กินสตรอเบอรี่ ซื้อสตรอเบอรี่มายังกินไม่หมดนะคะ ก็จะนั่งกินสตรอเบอรี่อุ้ยน้ำหยดติ่งๆเลย <laughs> ล้างสตรอเบอรี่ เสร็จแล้วอองก็จะ ไปอาบน้ำนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ